ทุกคนคะมาต่อ EP
โอ้พอเหอะ
2นะคะทุกคนวันนี้นะคะก็ ไม่ใช่วันนี้ค่ะทุกคนก็คือวันเดียวกันค่ะทุกคนก็คือ ตอนนี้อยู่ในห้องน้ำแล้วนะคะทุกคน อยู่ในห้องน้ำแล้วเพื่อน แต่ <laughs> ก็คือแบบว่าแอบมาเล่นโทรศัพท์ที่ในห้องน้ำนะคะทุกคน แป๊บนึงนะคะทุกคนเดี๋ยวหนูมา ก็
อะไรนะ
หล่อ หล่อมาก ใครปิดไฟ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึง ทุกคนเดี๋ยวมาต่อกันเลยนะคะทุกคน ตอนนั้นหนูขอเข้าห้องน้ำก่อน ขอตัดค่ะทุกคนแม้มันแบบว่าทำให้หน้าหนูเป็นแบบนี้ทุกคนดูตาสิคะทุกคน โอเคค่ะ ก็จะมีเด็กเยอะอยู่หน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวไปต่อกันเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนก็มีเอวานะคะ นี่นะคะ
เรา
ต่อว่ามาจากไหนอะ เอวาฝากติดตามที่ช่องธันวาขายด้วยนะ
นี่ถ่ายอยู่ปะ นี่ถ่ายอยู่ปะ
ฝากติดตามที่ช่องธันวาขายด้วยนะ เขามีเอวาอยู่ในช่อง YouTube แล้ว เดี๋ยวเขาจะส่งคลิปอันนี้ไปให้
เฮ้ยถ่ายดิ ถ่ายเพลงถ่ายหน่อย
ค่ะทุกคน
ขอดู TikTok หน่อยค่ะขอดู TikTok
แก๊งเด็กเรียนเอ้ยแอบเอาโทรศัพท์
เอาไว้ดูก่อนกูไม่ทำอะไร
แบบว่าคุยคนเดียวอะไรคนเดียว
ตอนผู้ติดตามเลยเจ้าของกูเสร็จแล้วกดเลย สนใจให้ผู้ชายช่องเก่ากูก็มี ช่องเก่ามีไหมวะ
อุ้ยแป๊บนึง
ช่องอะไรอะ ไปดิ
อ๋อถ่าย YouTube อ่ะ
เดี๋ยวก็เกิด
เพื่อนไปแล้วเหรอไปแล้วเหรอ โอ้เพื่อนไปแล้ววันนี้เพื่อนไปเร็วมาก
เดี๋ยวก็เริ่มอ่ะ
ยังไม่ได้กินยา น้ำเหลือเหรอ ขอตัด อาจจะวุ่นวุ่นวายหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าที่โรงเรียนค่ะทุกคนก็มีคำหยาบก็ขอโทษด้วยนะคะ เต้น ตกใจไป อุ๊ย เดี๋ยวหนูค่อยไปตัดต่อ อุ้ยหล่อ นี่ค่ะทุกคน
โอ้ยสัตว์อย่ามายุ่งกับแฟนกู อะไร
ไอเจม
เอาเชี่ย
ไม่ใช่
ตกใจไอ้เหี้ย ตาใบน่ารักจัง
อะไร คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะคะทุกคน อันนี้ EP 2ค่ะ
อุ้ยกอดลูกฉันทำไม
อะไรเหรอ คู่จิ้น อันนี้เขาเรียกว่าคู่จิ้น
ใช่คู่จิ้นเขาจะแต่งงานกันละ
อยากถักเปียใหม่อ่ะ
กูหนึ่งคนละที่ลงทะเบียน
เหรอ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปตอนกลับบ้านกันเลยค่ะทุกคน นะคะทุกคนก็อาจจะถ่ายเพียงเท่านี้นานมากเป็นชั่วโมง
จริงๆแล้วพระเอกคือพี่พ
รักรุ่นพี่อ๋อ
กลรักรุ่นพี่ออนวันที่10
ทำไมเรามี
เนี่ยทรงนี้เลยที่กูตัด
ก็รออยู่
กูทำตรงนั้นได้นะ เนี่ยกูทำแค่นั้นก็ได้ทรงนั้นแหละ
ชอบไม่นะแค่นี้
เนี่ย เนี่ยมึงดู แค่นี้เลย
อะไรนะมั่ว
ทำไมกูหล่อจังวะ
เออหล่อเหมือน Netflix ใช่ปะ รุ่นพี่อ่ะ
กลรักรุ่นพี่
โอเคค่ะทุกคน
เธอเอาใจฉันไป
ก็อยู่อย่างเงี้ยน่าเบื่อค่ะทุกคน เดี๋ยวไป ตอนอื่นกันเลยนะคะทุกคนบาย